โอ้ตะกร้าขึ้นฮอต
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปทุกคนอยากให้หยังก็ให้ไปฮะชีวิตเขา ก็ใส่ไปเรื่อยๆอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
บอกน้องหัว แม่น
เอาใจทุกคนไป ซื้อของเขาก็อยากกินเนาะได้กินมันก็ ดีแล้วก็ได้ของไปอีกก็ซ้ำแบบคุ้มทุกอย่าง
บางคนซื้อบ่อยจนไม่ใช่เปิดร้าน gift shop ได้แล้วเหรอ
โอ้
<laughs> จริง
อีหลี
บางคนเอาซื้อไหวเปิดร้าน gift shop ได้แล้วมั้ง
เออ
ผู้ใดมีลูกสาวก็คือแบบว่าปักกิบให้แล้วอะ
50 ตะกร้ามายังเลยค่ะยังเลยยังไม่ถึงประมาณอีกประมาณ10กว่าตะกร้าถึงแหละ
แมน เออเอาให้ถึงหน่อย
ของสั่งมาแล้ววันนี้จ้าขอบคุณค่ะ พี่ดูทุกไลฟ์ไม่ค่อยเมนขอบคุณค่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้า
ลองแล้วก็ต้องซื้อเด้
รักแรก
ลองแล้วก็ต้องซื้อเด้บ่ซื้อก่อนจะค่อยลอง
รักแรกเหรอเมื่อคืนไปแหกปากอยู่แลนด์มาร์คไม่มีคนแหมแลนด์มาร์คแหม
เขาให้ขึ้นเวที
โซนผับ แล้วเมาแล้วแล้วคือแบบคนโต๊ะแขกประมาณแบบ 5-6 โต๊ะนี่แหละแล้วผับใหญ่มากเลยแล้วแขกประมาณ 5-6 โต๊ะอยู่โซนโซฟาหมดตรงกลางไม่มีคน ขึ้นไปร้องเพลงสวัสดี ร้องไม่เป็นพร้อมแต่ชอบ
พี่ตาไม่เห็นพี่ตานานเลย
ก็เลยขึ้นไปร้องสวัสดีค่ะพี่ตาก็เลยขึ้นไปร้องแล้วก็ร้องได้แต่ท่อนฮุกแล้วก็ให้นักร้องเขาร้องท่อนปกติ บายดีไหม
เฮ็ดให้มันกองกอง
เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันสิมาให้อย่างว่าฉันได้เลิกกัน
ฉันสิให้ได้เอา
อุ้ย
โอ้ ไอ้ทักหาเขาที่ละขอโทษว่าจะสี่กันแล้ว
แม่
จะมายากอะไรพี่มินนี่ เราจะต้องแบบ ไม่ต้องคิดแบบอย่างเขาเอิ้นว่าอย่างไร เอิ้นว่าย่านเสียฟอร์มแหม คนเอาแค่ย่านเสียฟอร์มเสียฟอร์มกับเสียเขาอะจะเอาอะไร
เออนั่น
เสียฟอร์มกับเสียเขาจะเอาอะไร
ยอมเสียยอมเสียเธอแต่ไม่ยอมเสียฟอร์ม
ไม่ได้แล้ววันหนึ่งถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยวันนั้นฉันไม่น่าที่จะเลือกการเสียฟอร์มเลยว่ะ
ไลฟ์โค้ดเราได้มันเนี่ยช่วงไลฟ์โค้ด
<laughs> สอนคนอื่นได้สอนเจ้าของไม่ได้ดอก
นี่ช่วง
ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ไม่ใช่ไม่จริงตอนนี้ไม่มีเขาเนี่ยจะตายแล้ว ไม่ตายหรอกสุดท้ายเราใช้จมูกเราหายใจแต่ว่าในตอนที่เราแบบ
ไม่
คือเราต้องมาชั่งว่าเอ้ยเขาทำอะไรผิดวะสรุปคือถ้าเราเป็นคนผิดเราก็ต้องขอโทษถ้าเราไม่อยากที่จะเสียเขาไป แล้ววันหนึ่งพอเสียเขาไปแล้วเราก็จะมาคิดว่าเอา เขาคือบ่รักษาเขาไว้เขาบ่ได้เห็นอย่างผิดเลย เห็นปะล่ะ
แม่